ครับสวัสดีครับผมชื่อจุมพลโชติสกุลนะ เป็นเจ้าของปัญญาบาติก ซึ่งอยู่ที่ หมู่ที่สองตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูล ครับ กลุ่มปัญญาบาติกของเรานะครับ ก็เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยการรวมตัวของกลุ่มแม่บ้าน เพื่ออยากจะหารายได้เสริมทางกลุ่ม ก็เลยไปให้หาวิทยากร จาก ศูนย์ศึกษานอกโรงเรียน ให้มาช่วยสอนทำบาติก ก็เลยทำบาติกเรื่อยมา ต่อมาก็ทำ ผ้ามัดย้อม ผ้าปาเต๊ะ โดยทางกลุ่มมีกลุ่มลูกค้า เป็นหน่วยงานราชการ และนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในจังหวัดสตูล ขั้นตอนการผลิตผ้าบาติกของเรา ก็เริ่มด้วย ขั้นตอนแรกก็เราก็ เปลี่ยนผ้า ผ้าที่เราจะมาใช้ทำผ้าบาติกก็เป็น ผ้าใหญ่ธรรมชาติ แล้วก็เอามาขึงกับเฟรม ต่อมาก็เราก็ เขียนลายลงบนเนื้อลงบนผ้า โดยที่ เราใช้ ที่เขียน ที่เขียนผ้าเรียกว่าจันติ้ง เขียนเขียนเทียนลงไปในเนื้อผ้าแล้วก็ต่อมาก็ เอามา ย้อมสี สีในที่นี้ก็มันมีสี สี ธรรมชาติ แล้วก็สีบาติก แต่ว่าส่วนใหญ่บ้านของเราก็มี สีธรรมชาติมากกว่า สีที่เด่นของที่นี่ก็มี สีของ อาดิน ดินในที่นี้ก็เป็นดินเทอราโรซา ซึ่ง เป็นดินที่มีแร่เหล็กและก็ผสมหินปูนผุ ทางกรมทรัพยากร ธรณีเขาเอาไป วิจัยแล้วว่ามันจะมีแร่ จำพวกนี้อยู่ หลังจากนั้นก็เราก็เอามาต้มเพื่อเอาเทียนออก แล้วก็เอามาตากแดดผึ่งแดดให้มันแห้ง ผลิตภัณฑ์ของเราที่ทำจาก สีบาติกและสีมัดย้อม ก็มีเสื้อผ้า แล้วก็ผ้าพันคอ กระเป๋า แล้วก็หมวก แล้วก็อื่นๆ
ค่ะก็มาที่นี่เป็นประจำค่ะเป็นลูกค้าประจำของที่นี่ก็ว่าได้ค่ะก็คือมาบ่อยมากเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบอ่าสีธรรมชาติด้วยแล้วก็มันผสมผสานกับสีบาติกของที่นี่ค่ะลวดลายเอยอะไรเอยมันลงตัวแล้วมันแบบว่า ทำให้เป็นสดใสอะค่ะสีสดใสแบบชอบค่ะถูกใจก็เลยมาบ่อยเลยค่ะมาคาเฟ่ด้วยมาช็อปผ้าด้วยเป็นประจำค่ะ
กลุ่มปัญญาบาติกตั้งอยู่ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูล หากท่านใดที่สนใจ ติดต่อมาได้ที่ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง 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 อยากให้ทุกคนมาเยี่ยมชม ผลิตภัณฑ์ทางกลุ่มของเรา กลุ่มปัญญาบาติก ยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ